สวัสดีครับ ผมนายทันสมัยเอี่ยมเจริญ นักศึกษาสาขา วิชารัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ วันนี้ผมจะนำเสนอบทความเรื่องมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่เทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จัดทำโดยนายทันสมัยเอี่ยมเจริญ นางสาววรัทยาชัยวงศ์ นางสาวนัทธิตามากมา ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาเทศบาลตำบลสันผักหวาน ตั้งอยู่ในเขตอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ มีหมู่บ้านจำนวน เจ็ด หมู่บ้าน มีประชากร หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า คน จากข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่ากลัว ทางเทศบาลตำบลสันผักหวานจึงเล็งเห็นความสำคัญถึงความปลอดภัยของประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลสันผักหวาน จึงได้มีการประชุมปรึกษากับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน และสาธารณสุขในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวาน ในการหามาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันโรคติดต่อ
ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษามาตรการการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ หนึ่ง ประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลสันผักหวานมีความรู้และสามารถนำไปใช้ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ สอง คือชุมชนเกิดความเข้มแข็งในการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยที่สถานการณ์การแพร่ระบาดทั่วโลกได้เพิ่มขึ้น เทศบาลตำบลสันผักหวานจึง จึงได้มีการแก้ไขปัญหาโรคติดต่อ โดยมีการนำยุทธศาสตร์ ห้า ยุทธศาสตร์มาใช้ในการ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวานให้ดีขึ้น โดยมาตรการที่นำมาใช้ป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ มี ห้า มาตรการด้วยกันที่นำมาใช้คือ หนึ่ง ทำความสะอาดสถานที่ราชการ เช่น โรงเรียนชุมชน โต๊ะเก้าอี้หรือว่าสถานที่วัด สอง คือจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวาน โดยมีจิตอาสา พนักงานเทศบาล แล้วก็ผู้สูงอายุหรือว่าสมาชิกในเทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ให้ความร่วมมือ ทำให้การผลิตหน้ากากอนามัยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สาม คัดกรองผู้มาติดต่อราชการ โดยปรับช่องทางการเข้ารับบริการให้เหลือเพียงช่องทางเดียว และมีการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าไปในสำนักงานเทศบาลตำบลสันผักหวาน สี่ ปิดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆที่ถือว่าเป็นการชุมนุมทำให้ลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้ไม่แพร่กระจายไปยังคนอื่นๆ ห้า ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ได้รับทราบโดยทั่วกันค่ะ
สำหรับมาตรการนะครับ ทั้งห้ามาตรการที่ทางเทศบาลตำบลสันผักหวาน ได้มีมาตรการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา ก็ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสันผักหวานเป็นอย่างดี โดยการปิดหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และอยู่ห่างระยะจากผู้คนหนาแน่นให้ห่างระยะ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตร เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เทศบาลตำบลสันหวานมีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดี จึงไม่มีคนในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวานติดเชื้อไวรัสโคโรนา และมาตรการนี้ก็ให้ประชาชนทุกท่านนำไปใช้เป็นชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสันผักหวานได้ดีมาโดยตลอดขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ